คุณสาได้ทำข้าวแห้งสูตรครอบครัวค่ะ ที่ลูกชายชื่นชอบ ด้วยการนำน้ำมันลงกระทะ ใส่กุ้งสด ผัดสุก ใส่ไข่ไก่ ใส่ไส้กรอกลมควัน รวมถึงกุนเชียง ใส่หมูสับที่ปรุงรส พร้อมด้วยการแต่งรสชาติให้กลมกล่อมด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อย และซอสปรุงรสค่ะ ตบท้ายด้วยผักโรย เมนูที่ดูเรียบง่าย แต่ต้องใส่ใจในวัตถุดิบเป็นพิเศษค่ะ เพื่อให้ได้คุณภาพ ราดบนข้าวหอมมะลิหุงนุ่มร้อนๆ รับประทานคู่กันกับน้ำปลาพริกที่ต้องปรุงใหม่ ใส่พริกขี้หนูซอย ใส่น้ำปลาที่มีส่วนผสมของมะนาวค่ะ เพื่อความหอมควบคู่กับข้าวแห้งจานนี้ นอกจากนี้ยังมีขนมริมน้ำนะคะ ให้ได้รับประทานด้วย อย่างเช่นขนมปังญวนรสชาติต้นตำรับค่ะ เพราะทางร้านเนี่ยทำเอง ใส่ไส้ทาเนย ใส่หมูสับปรุงรส หมูยอ กุนเชียง แล้วก็ข้าวอบ จนได้ขนมปังญวนร้อนๆค่ะ ที่ทางร้านจะทำขนมปังเอง สดใหม่ในทุกวัน
ก็มีข้าวแห้ง มีไข่กระทะ
อืม
ขนมปังญวน
อืม
ค่ะ
ค่ะ ทำไมเราถึงคิดทำข้าวแห้ง
ก็ปกติแล้วคือเราอะเป็นคนชอบทำอาหาร แล้วก่อนหน้านั้นก็คือทำเบเกอรีอย่างเดียว แล้วทีนี้ลูกอะเวลาผ่านชลบุรีก็จะชอบไปทานข้าวแห้งบ้านบึงเนาะ
ค่ะ อือฮึ
ที่นั่นน่ะคือ อ่า ของเขาเนี่ยจะเหมือนแบบเครื่องเขาเยอะค่ะ แต่ว่าเราจะทำแบบเขาเลยมันก็ไม่ได้
อืม
ค ก็เลยมาลองทำที่ร้าน
อืม
แล้วลูกบอก " เฮ้ย
ค่ะ
แม่อร่อย" อะไรอย่างงี้
อืม
บอก "แม่ขายเลย" ลูกเชียร์ ก็เลย อะลองทำ
อ๋อ ก็เราก็เลยทำ
ใช่ค่ะ
วัตถุดิบหลัก ๆ ของข้าวแห้งฉบับบ้านของสาเองอะค่ะ มันเป็นยังไงคะ?
อ่าปกติของเราเนี่ยก็จะมีกุ้งค่ะ
อืม
หมูสับ หมูสับของเราก็คือจะผัดทรงเครื่องไว้แล้ว
อืม
ค่ะ แล้วก็เป็นกุนเชียง ซึ่งกุนเชียงเราก็จะใช้ไม่ทอดน้ำมัน
ค่ะ
เราก็จะใช้เป็นอบ
อืม
อบไล่น้ำมันออก
อืม ค่ะอืม
ค่ะ แล้วก็เป็น อ่า ไส้กรอก เป็นไส้กรอกรมควัน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือถามว่าถ้ารสชาติ คือเราอะก็คือปรุงให้มันแบบว่า อ่า เบสิก ก็คือง่าย ๆ เนาะ ทานง่าย ก็คือเหมือนแบบมีรสชาติเค็ม
ค่ะ
แล้วก็ตัดหวานนิดหนึ่งสำหรับสูตรของเรา
อืม
แต่บางคนอาจจะเหมือนไม่ชอบทานหวาน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ แต่ของเราคือจะไม่
ค่ะ
ทำอาหารคือไม่ใช้ผงชูรสเลย
อืม
ค่ะ
ก็เป็นโปรตีนที่ได้ครบ จะทานในมื้อเช้าได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่นี่เนี่ยมีขนมปังญวนที่วัตถุดิบขนมปังญวนแท้ ๆ เนี่ยเป็นที่นี่เจ้าแรก ๆ ของจันทบุรีเลย
ใช่ค่ะ อ่าเป็น
อืม
เมื่อก่อนทำส่งค่อนข้างเยอะ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนช่วงที่แบบบางทีเราไปช่วยน้องทำทุเรียน อะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะไม่ต่อเนื่องกับลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าก็อาจจะมีเปลี่ยนใจไปสั่งเจ้าอื่นบ้าง แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียส
ค่ะ
ก็ยังมีลูกค้าประจำที่แบบสั่งอยู่ตลอด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือในการอบเนี่ย ก็คือเราจะต้องอบให้กรอบ คือมันจะต้องกรอบนอกนุ่มใน
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะซึ่งการอบเนี่ยบางคนแบบ แบบขอเร็วหน่อยได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้
อืมอืม
คือมันต้องอบให้มันพอดี ให้มันแบบ <tsk> มี texture ของมัน คือบางทีบาง บางเจ้าที่เหมือนแบบซื้อไป แต่ว่าลูกค้าก็บอก "เฮ้ย ก็ขนมปังร้านพี่ แต่ทำไมไม่เหมือนกัน"เราก็จะบอก
อืม
"อ๋อ เขาอาจจะยังอบ อบไม่ ไม่ ไม่พอดี" อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะไปแนะนำลูกค้าที่ซื้อไปว่า เออ ต้องอบแบบไหนยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนผสมมันไม่มีอะไรมาก แต่การใส่ใจมันสำคัญระยะเวลาทำกว่าจะเสร็จนานเท่าไร?
ใช่ ใช่ค่ะอยู่ที่การใส่ใจ อ่า ชุดหนึ่ง คือปกติปั้นครั้งหนึ่งเนี่ยจะประมาณ ร้อยถึงสองร้อย ลูกต่อวัน
อืม
ค่ะ ก็คือชุดหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง
สาม ชั่วโมงกว่าจะเสร็จ
ใช่ค่ะ
กว่ามาเป็นขนมปังญวน อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนประกอบขนมปังญวนเราใส่อะไรบ้าง?
จริง ๆ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ คือมีแป้ง มีน้ำ มีน้ำตาล
ค่ะ
มีเกลือ
อืม
ค่ะ แค่นี้เอง
แล้วก็เป็นเมนูขนมปังญวนเช้าที่มีไส้
ค่ะ
แต่อร่อยแบบนี้
ใช่แต่ว่า อ่า แต่ละร้านเนี่ย ก็คือความพิเศษของแต่ละร้านอาจจะไม่เหมือนกันซึ่งของเราก็จะทำเป็นสูตรดั้งเดิม
อืม
คือไส้หมูยอ กุนเชียงหมูสับ
ค่ะ
เป็นเนยนม เนยน้ำตาลบาง คบาง
อืม
ลูกค้าบางคนก็อยากกินแบบ อ่า ไส้กรอกชีส เราก็เพิ่มให้ได้เป็นไส้กรอกใส่ชีสใช่
อ๋อมีด้วย อืม เอาใจลูกค้า
ใช่ค่ะ
วันนี้เราเปิดปิดยังไงคะ ตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้ง หนึ่ง <chuckles> กับข้าวแห้ง
<chuckles> เวลาเปิดจริง ๆ ก็คือ สิบ โมง คือหนูจะมาถึงแล้วประมาณ สิบ โมง แล้วก็ประมาณ หก โมงถึง สอง ทุ่ม ถ้าเราไม่ได้มีธุระไปไหนก็จะอยู่ยาวถึง สอง ทุ่ม
อืมจันทร์ถึง
ค่ะ อ่า เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะแต่ถ้าวันไหนหยุดก็เหมือนแบบเดี๋ยวนี้มันมีเป็นสื่อ
อ๋อถ้ามี
อะไรอย่างงี้เยอะ
อื
ใช่ไหมคะ ก็อาจจะผ่านเฟซบุ๊กแจ้งลูกค้า
ม
เออ วันนี้หยุดร้านนะ อะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ เฟซบุ๊กของเราชื่ออะไรคะ?
อ่า สากะจ๊อหนมริมน้ำค่ะ
ค่ะ แวะมาลองได้เนาะ โอเคขอบคุณค่ะสา
ใช่ค่ะ ค่ะ
หนมริมน้ำที่พร้อมให้บริการทั้งข้าวแห้งขนมปังญวนค่ะ ที่ทั้งทำสำเร็จและจำหน่ายแต่ตัวขนมปังญวน ที่พร้อมที่จะส่งให้กับลูกค้านะคะ ยังมีขนมปังญวนกรอบทาเนย และก็ยังมีซาลาเปาหลากรสชาติทำใหม่สดทุกวันค่ะ รวมทั้งยังมีเครื่องดื่มอย่างน้ำมะพร้าวปั่นนมสด ที่ใช้น้ำมะพร้าวสดหอมใหม่ในทุกวันอีกด้วย ให้รสชาติหอมสดชื่นทีเดียวร้านหนมริมน้ำจันทบูรณ์นะคะ จะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป ร้านอยู่ใกล้กับทางขึ้นสะพานวัดจันทร์ฝั่งท่าหลวงริมน้ำนี่เองค่ะ